เ็นเด็กที่แบบไม่ค่อยอยากจะเรียนรู้แบบภาษาอื่นนะคะอันนั้นก็ต้องตามใจเขาให้เขาค่อยๆซึมซับไปเรื่อยๆค่ะเดี๋ยวจมา Do you have pink one in here? this one has pink inside another one you no, want this one I want both, both? Yep. So you want both Yeah. one do choose one? The peach are colorful. Lisa mm. got colorful, Nika got yellow. People. I don't want it. I don't want it. Lena, you can eat. Eat it. Eat it. Eat it. Nina want to. You don't want? I want not to eat. I don't want. I don't want to. Mommy, I, I don't want. Okay. Done. Done. Mm. Yeah. it's Is it raining already? No, it's raining. Yeah, it's good uh, mm. Guys, mm. you want to try? It's good. one? Let's go, go quickly. It's raining. Honey, he won ice cream. Hmm. He won ice cream. That's too cold. Why you don't love me? I hmm? <laughs> I love you อีน่าพรินเซสเคลลี่ลลเป็นไรคะโอ้ยเจ็บเหรอไหนดูซิม้ดูหน่อยโอ้ยหนูแก่จะมันเลือดออกเลยเนี่ยไม่เอาเดี๋ยวค่อยไปตัด Tôn lớn dài Look at the camera Look at the camera 3, 2, 1 Look at me, look at me ว่ายแบบไหนว่าแบบไหนโอเคสวัสดีครับทุจ้าอ้าวทะเลาะกันอีกแล้ว ลินาลินาสวัสดีค่ะย่งทุกาทุจ่าเร็วทุจ่าก่อนไม่ได้เข้าไปไหว้ข้างในนะคะเดี๋ยวไหว้ข้างนอกแทนเมื่อกี้ได้ยินเสียงตีกองคิดว่าพระน่าจะทำอะไรอยู่ข้างในค่ะตอนนี้ไม่มีคนแล้วก็เดี๋ยวกลับบ้านดีกว่า เมื่อคืนอยู่เกิไปปาร์ตี้มาค่ะที่ทำงานก็กลับดึกขอนอน,อนตอนกลางวันนะคะก็เลยมากันแบบช้ามากมาถึงนี่ประมาณ4-5่ห้าโมงเย็นค่ะวันนี้ก็ถ้าจะไม่มีคนเข้ามาเลยนะคะมันข้าเร็วไงสี่โมงครึ่งก็ข้าแล้วกะ่ว่าจะมาดูเมเปิล อ๋อทำนะคะแต่ว่ามันขึ้นแค่นิดเดียวเองตอนนี้เดี๋ยวอาทิตย์หน้าลองไปที่อื่นใหม่นะคะที่อื่นอาจจะมีแล้วก็ได้